อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับชาวเกมเศรษฐีวันนี้ก็ ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะเว้นมาไม่นานเท่าไหร่ก็เห็นมีลูกเต๋าใหม่เข้ามานะครับอัปเดตค่อนข้างเร็วนะก็คือ สิบห้านาทีเออไม่ไม่ต้องรอนาน นะครับไม่ไม่ใช่เว้นที่แล้วแม่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ไหนดูซิมีอะไรอู้ร้านเพชร มีอะไรหนึ่งชั่วโมงหกเก้านะครับ มีลูกเต๋าใหม่เข้ามานะครับก็คือลูกเต๋าสไตล์คลาสสิกเออคลาสสิกจริงๆอะนะคลาสสิกมันต้องลูกเต๋าขาวไม่ใช่เหรอวะเออเฮ้ยและอะไรอันนี้อะไรเนี่ย พบจระเข้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรสามสิบห้าบาทคืออะไรวะ ซื้อแล้วได้อะไร ทดลองจระเข้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งการ์ดจระเข้คือเชี่ยอะไรนะครับ แล้วเว้นนี้นะครับก็ โหตัวละคร อีนี่นี่กูเห็นมานานมากเลยนะครับตัวตัวละครแต่จำไม่ได้ว่าร่างแรกมันคืออะไรนะแต่อันนี้เป็น อีโว นะครับโรมี่ เออเหมือนเคยเห็นอยู่ไหนมาดู skill ตัวละครก่อนนะครับ น่าจะมาใหม่เฮ้ยมีไอ้นี่ไอ้นี่มาแล้วไอ้หัวฟ้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ไอ้จระเข้นี่เดี๋ยวว่ากันมาดูที่ตัวใหม่ก่อนเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องนะครับก็คือช่องเรามีผู้สนับสนุนรายใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนี่นะครับคนนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเรานะครับช่องเราก็มีผู้สนับสนุนรายใหญ่แล้วแต่ที่จริงอ่ะทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนแล้วนะครับแต่นี่คือผู้ที่สนับสนุนรายใหญ่นะครับที่สมัครสมาชิกช่องเราก็จะได้โลโก้ช่องเราไปติดด้านด้านหลังชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์ก็จะได้รู้ว่านี่คือผู้สนับสนุนช่องเรานะครับผมก็เขาวาด fan art มาด้วยนะเดี๋ยวผมผมขึ้นให้ดูนี่เขาส่งมาทางเฟซส่วนตัวผมนะครับ ก็โอ้โหเท่ระเบิดไปเลยนะครับสุดยอดมากผมชอบนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนผมนะครับก็ถ้าใครอยากจะติดต่อเฟซส่วนตัวผมก็นี่เลยนะครับกดไปที่ เดี๋ยวผมจะบอก นี่นะครับกดเข้าไปที่คลิปของผมนะครับแล้วก็มาดูที่ใต้คลิปมันจะมีแสดงเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเฟซส่วนตัวนะครับที่ผมลืมทิ้ง ID line ไว้ให้เดี๋ยวจะทิ้ง ID line ไว้ด้วยเผื่อใครอยาก add ไอ ไอ ดี เกมผมนะโอเคเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับเอาล่ะหลังจากเราขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องเราแล้วเนี่ยถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครได้นะครับเดือนยี่สิบบาทไม่ไม่ไม่ได้มีสวัสดิการอะไรที่ให้เป็นพิเศษนะครับคือทุกคนสามารถที่จะสอบถามผมได้หมดไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกนะครับสามารถทักมาสอบถามหรือคอมเมนต์สอบถามอะไรผมดูแลทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัครได้นะครับคุณก็จะเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องเรานะ ก็คราวนี้เนี่ยมาดูเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ตัวใหม่ไหนมาดู skill ที่มันดีไหมนะครับ เมื่อเริ่ม turn โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง land และเคลื่อนย้ายโอ้ยมีโดดเฮ้ยอันนี้กูชอบ แล้วก็ต่อมานะครับใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดทุนกระบอกเฮ้ยโอ้โห combo เลยเฮ้ยเดี๋ยวคอสคอสซัมเมอร์มันแค่หกห้าเองนะอันนี้ให้เจ็ดสิบเลยเหรอ โอ้โหเอา costume มาใส่เป็น skill ตัวละครนะครับแม่งเอ้ยกูหลังหักอีกแล้วนะครับ และอีก skill หนึ่งคืออะไรลืมอ่านนะครับ สาบเป็นหุ่นกระบอกเสร็จปุ๊บ เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามมาในแถวหุยคือโดดสาบเรียกโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะโดดสาบเรียกใส่ขังเข้าไปเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน พรของกระต่ายคืออะไรนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันใช้เอฟเฟกต์พรกระต่ายคือไม่มีเปอร์เซ็นต์อ่ะคือตกคือใช้พรกระต่ายเลยใช่ไหม ก็คือพรกระต่ายก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสรับหนึ่งร้อยห้าสิบอ๋อค่าก่อสร้างแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สองขั้นเฮ้ย เฮ้ยดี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 อยู่แต่ไม่ไม่ไม่ได้โกงอะไรก็แค่ แบบได้โล่เออมันก็ยังดีนะ ไม่ต้องใส่หมวกอาร์คชิลไปนะครับหาหมวกอย่างอื่นไปเออดีดีประหยัดจี้ได้เยอะอยู่ และเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้การพิพากษาของแครอทโอ้โหเหี้ยอะไรวะชื่อ skill กับฝ่ายตรงข้ามสอง turn การพิพากษาของแครอทคืออะไรนะครับในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามโดนเอฟเฟกต์ ไอ้แครอทเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าขโมยสามสิบอ๋อก็เหมือนเลือดไหลนั่นเองนะครับก็สามสิบโอ้โหไอ้เหี้ยเยอะนะ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะมัน มันไม่โกงเท่าไหร่ skill ตัวมันนะคือ skill หนึ่งผมชอบอยู่นะครับแต่ skill สองผม ผมไม่ค่อยโอเคว่ะมัน มันยังไงไม่รู้อ่ะเนี่ย skill หนึ่งดีนะเนี่ยสาบ เรียกมาเออดีดีใส่ขังเข้าไปนะครับ หูโหดเลยเซตเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเซตแนะนำเดี๋ยวจัดลงชุมชนให้นะครับ ก็ส่วนพรกระต่ายนี่ก็ดีอยู่แต่ผมไม่ชอบไอ้พิพากษาแครอทเท่าไหร่ใส่ skill อื่นมายังดีกว่าอย่างเช่นใส่ขังมาให้ก็ยังดีนะเออขังฟองอ่ะ อันนี้ก็อาจจะใช้ทำลายโล่เขาได้อยู่นะครับ ทอยทอยผ่านใช่ไหมเออ ก็อาจจะใช้ทำลายโล่ได้อยู่เออก็ดีอยู่มั้งนะครับลืมดู buff เลยมันให้ buff อะไรมาวะ ส่วนไอ้บาร์บีคอนกับคูณเดี๋ยวผมค่อยมารีวิววันหน้านะครับรู้สึกมีอะไรเยอะแยะให้เล่นเลยกูก็นึกว่าจะอีเวนต์ใหญ่โหดีใช้เพชรถลุงหมดเว้นที่แล้วน่าจะดีนะครับที่แบบ ทำจี้ dark ไว้ให้หมดเลยนะอ้าวกูว่าจะกดมาดูประกาศอยู่ไหนล่ะ ประกาศประกาศ โลมี่ อืม buff นะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่ม เดี๋ยว มาแสดงผลเติบโตสิบห้าเฮียมึงเขียนผิดปะเนี่ยทำไมเยอะจังอะ ไอ้เฮียเพิ่มสิบก็พอเลยมั้ง เฮ้ยมันเกินไปเปล่า buff เฮียอะไรเนี่ย <laughs> เมืองผุด สองทีติดสองทีติดเลยมั้งเนี่ย และอีกอันนะครับก็เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายโอ้ยโดน dimension ทำไมเพิ่มสิบห้าเลยวะไอ้เฮียจี้กูมันเพิ่มทีละห้าเองนะครับขนาดเวอร์ชัน dark โอ้โห buff โกงนะเนี่ย buff โกงคือเมืองผุดน่าจะแบบผุดผุดเอาผุดเอาอ่ะเออได้เล่นคนสองนี่คือเมืองกระจายนะครับ เฮ้ยไอ้เฮียน่าเล่นว่ะมาตัวส่วนพวก skill นี้เดี๋ยวเราค่อยว่าวันหลังนะตัวละครอื่นๆนะ มาดูดิมันทำเว้นได้ยากไหมนะครับ ลูกบาศก์กระต่ายคือเชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันโอ้ยโอ้โหตัวละครไม่ได้โหดอะไรเลยนะครับทำไมปิด สอง เอส วะที่จริงใช้ S เดียวก็พอแล้วเฮียปิดไหมเนี่ย โอ้เยอะนะครับ มันจะปิดได้เหรอวะ มาเดี๋ยวเรามาดูเรามีกี่เพชรนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หมื่นหกพัน อย่าลืมนะครับ เรามีเพชรอีกก็คือ กดรับการ์ดเขียวมาครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าไปแลกเลย นี่ สองพัน เพชรเห็นป่ะได้แล้ว สองพัน เพชรนะครับ อันนี้คือการ์ดจะหายนะ กูแลกตัวก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวการ์ดเขียวหายไม่ได้ตัวอีกนะครับ ชิบหาย เออ ค่อยว่ากัน อันเนี้ยมันแลกและหายใช่ป่ะ เออ ไอ้เหี้ย ถ้ากูกดรับ สองพัน ก่อนมันจะหายป่ะวะ เออ ไอ้สัตว์กวนตีนนะครับ เดี๋ยวไปลองอีก ไอ ดี หนึ่งดีกว่า <laughs> ไม่ดีไม่ดีคูณมันน่าจะเก่งอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ หมื่นแปดพัน เดี๋ยวสมทบเพชรอีกหน่อย ผมว่าเว้น สอง เอส อย่างเงี้ยมันต่ำๆอ่ะ ต่ำๆคือควรจะมีสัก สองหมื่น ไหม สามหมื่น สองสามหมื่น ประมาณนี้นะครับ อืม เพชรเรารับหมดแล้วเดี๋ยว มันเดี๋ยวไม่พอเราค่อยไปหาหินเพชรมาเพิ่มนะครับ มาเติม โอเค อันนี้ก็เป็น ไอ ดี รองของผมนะ จี้ support ก็น่าจะไม่มี แต่ผมอ่านจาก skill ตัวละครแล้วเนี่ย มันพอไปวัดไปวาได้อยู่ แต่ไม่ถึงกับโกงหาเหวอะไรมากนะครับ ไหนมาดูซิ เป็นแพ็คธรรมดานะครับ เปิดแพ็คธรรมดา เออ ไม่ใช่แจ็คพอตกูก็ว่าโอเคแล้วนะครับ อัตราสุ่มไอเทมไหนดูซิ นี่ใช่ไหมแพ็ค ก็คือเราหาอะไร A บวก ศูนย์จุดเก้า โห เฮีย ยากไปไหน โอ้โห แล้วดูเงา กับป้ายเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โห หา A บวกกี่อัน โอ้โห เฮีย มันเว้นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูใหม่ดิ โอ้โห เว้น หา A บวกสองอันนี้ก็ว่าหายากเลยนะ โอ้โห คือ ยากครับ ยาก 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 ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ เพราะเงาอันนี้มันก็ออกยากอยู่นะ ไหนกูอ่านผิดป่ะไอ้เหี้ย ดูใหม่ดิ มันยากหรือมันง่าย โอ้โห ยาก ยาก ศูนย์จุดเก้า โอ้โห มันจะออกเหรอวะ มันใช้ S สองอันใช่ไหม A บวกอันหนึ่งอะเงา ไอ้แครอททองอะก็คือเนี่ย ต้องใช้สามนี้ก็คือกระต่ายเพื่อนซีนะครับ แล้วก็บ้านกลางป่า แล้วก็ป่า ไอเนี้ยคือ S แล้วมันให้หาอีก S หนึ่งก็คือหาเงา A บวกเนี่ยห้าอัน แล้วดู ศูนย์จุดเก้า มันจะออกให้คุณไหมคุณว่า โอ้โห ต้องมาลองดูอ่ะ มาเรามาเปิดกันเลย จะได้รีวิวไหมนะครับ กดไปดิ สองร้อย โอ้ย เอ้ย เอ้ย มาแล้วหนึ่ง หาอะไรวะ ไอ้นี่ใช้สิบอันใช่ไหม ไอ้แครอททองอ่ะ โอ้โห แครอททองใช้สิบอันนะครับ เปิดเลยไปเร็วๆเลยไอ้เหี้ย ชักช้า โอ้โห มันล่อกูอันแรกปะเนี่ย เฮ้ยเงาต้องมาบ้างแล้ว มาเราเปิดไปพันหนึ่งจะได้เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเงามาแล้วเฮ้ยเงามาแล้วเงาไข่สี่อันเอง นะครับกดไป โอเคเราหมดไปประมาณพันหนึ่งแล้วนะครับ หรือสองพันวะไอ้เชี่ยสองพันดิ เรามีพันแปดเอออ้าวกระต่ายเอ้แครอททองมาแล้ว โอเคเปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เปิดไปเรื่อยๆเลย ดูที่แปดพันกูได้เท่าไหร่นะ โอ้โหแครอทมาแล้วว่ะดูทันไหมครับนะเดี๋ยวผมกดช้าลง ไม่มี ปั๊บแต่ตัวเล่นมันก็ ดูแบบไม่ได้โหดนะอ่านจาก skill อะ เออไม่ได้ดูน่ากลัวถ้าโดดไม่ออกก็คืออาจจะเน่าได้นะการ์ดนี้นะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย กูว่ามันแปลกๆแล้ว ไม่มาเลยเงานะครับ อย่างดีมันกดทีละสองร้อยนะ โอ้โหมาแล้ว แต่เงาเราหาเงาอ่ะเงาสี่อันน่ะ โอ้ สงสัยจะต้องมาฟิกอีกว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเงามาแล้วเฮ้ยขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกสาม ผมนับเงานะครับ แครอทก็นับเหมือนกันแต่ เอาเงาให้ครบก่อน เงาโคตรยากเลยนะครับ มัน ศูนย์จุดเก้า ใช่ป่ะ โอ้หมดไป แปดพัน ได้อะไรเนี่ย อ่ะไปดูดิขาดที่อะไรวะ เงาเพิ่งได้สองอันเอง เอ้ยอันนี้ได้สองใบ แลกเอสไปก่อน ได้เอสมาสองใบแล้วนะครับ แปดพัน ได้แค่นี้ โอ้โหไอ้เหี้ยอีก แปดพัน ก็ได้อีกโอ้มัน ยากนะครับ สามหมื่น ไปใครทำอ่ะใครจะทำอ่ะ สองหมื่น ไม่รู้จะอยู่ไม่อยู่ดูดิเหลือ เก้าพัน มาเรามาเปิดเดี๋ยวเปิดแพ็คฟรีก่อน แพ็คฟรี แพ็คฟรีเงาออกให้กูหน่อยมันอยู่ในแพ็คฟรีแหละผมว่าโอ้โหป่ามารัวๆเลยจ้าป่า ป่าโอ้โหอย่าบอกนะแพ็คพวกนี้ป่าหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โหป่ามาไม่หยุด โอ้โหสักพักกูจะปาเข้าป่าแล้วคอมกูเนี่ยโอ้โหได้กระต่ายมาหนึ่ง ป้าโอ้ยได้บ้านโอ้โหน่าอยู่จังวะได้กระต่าย โอ้โหได้บ้าน กดไม่ติดไอ้เหี้ยป่าเออดีว่ะ ไอ้เหี้ยป่า สักพักกูจะเข้าไปเล่นในป่าแล้วอือหือ เอ บวกไม่ออกเลยเฮ้ยโอ้โห เอ บวกมายังดียังดีเป็น เอ บวกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเงาหายากว่ะให้เงาออกมาให้ครบก่อนดีไหมเพื่อความอุ่นใจนะครับ ผมว่าเงาเนี่ยตัวบันเทิงเลยอะ น่าจะหายากมากๆนะครับ ส่วนแครอทเราอีกห้าอันเฮ้ยโอ้โหแครอทเหลือสี่อันเงาต้องมาแล้วไอ้เหี้ย แครอทเหลือสี่อันเอง เงาเรานับเงานะครับ เฮ้ยแครอทโอ้ยของฟรีนี่มันดีจริงๆ กูขอเงาบ้างได้เปล่าน้อง เงา เงา งูเกาไหน ไม่มีเลยนะครับ อ้าวโห มีแต่ของดีๆ ป่านี่เต็มแบบเป็นล้านใบแล้วมั้งเนี่ย อืม ผมชอบกดทีละอันนะ ที่จริงผมกดรับทั้งหมดได้อะแต่ผมแบบอยากลุ้นน่ะ อยากเปิดทีละอันทีละอันมันได้ลุ้นดีนะครับ อืม แต่เสียเวลานิดนึง ไอตัวบาร์บีคอนน่าสนใจ เดี๋ยวผมเข้าไป เล่นดูนะครับ สามสิบห้า บาท ต้องซื้อด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วตัวเช่าด้วย สามสิบห้า บาท เกมมึงกูหิวเงินเกิน นะครับ สามสิบห้า บาทมันก็เอาโอเค เราแลกอีก เอส หนึ่งก่อน ไอ เอส เราเหลือแค่เท่าไหร่เอง อันเนี้ยห้าเหลืออีก สามอีกสี่อีกสามใบ อีกสามใบหุ้ยอย่างละสาม อย่างละสามปิดไหมนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มไปอีกสัก ห้าพันดูก่อน เอ้ยลืมบอกเลยร้านค้ามีอะไรบ้างนะ เฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อได้ห้าถึงสิบไอ้เหี้ยกูกูก็นึกว่าได้สิบเลยไอ้เหี้ยถ้าได้สิบเลยนี่คุ้มมากนะครับ แต่ได้ห้าก็พอใช้ได้แหละ เฮ้ยโอ้มันมีอัญมณีมาด้วยเหรอ โอ้ยอัน อันอันนี้ได้รูนด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีอัญมณีกี่อันเนี่ยกูลืมอ่าน มันมีอัญมณีมาด้วยนะครับ เฮ้ยดีจังวะ อ่า <laughs> ไอ้แพ็คเชียนี่อีกแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูแพ็คนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันเออเดี๋ยวไปหาเพชรมาก่อน ตัดหาเรื่องเสียเพชรอีกแล้วกูมามาสุ่มต่อก่อนไอ้อัญมณีเดี๋ยวสุ่มเสร็จค่อยไปอ่านนะครับ กูกำลังมันจัดไป เงาเอ้ยเงามาแล้วเฮ้ยเงาเหลืออีกสองใบ เฮ้ยโอ้โหมามามาโอ้โหดวงกู กูขอฮะปิดเป็นขวัญตาสักหน่อย แครอทรู้รู้สึกว่าจะเกือบเกือบเกือบได้แล้วนะหรือว่าเต็มแล้ววะแครอท ตอนนี้ขาดเงาเฮ้ยแครอทน่าจะเต็มแล้วนะครับเหลือเงาสองใบเฮ้ย เงาสองใบ โอ้โหอย่าบอกนะแปดพันนี้ไม่ได้เงาสักใบนี่กูเซ็งเป็ดเลยนะเว้ย ไอ้โอ้โหมาแล้ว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 เหลืออีกใบเดียวเหลืออีกใบเดียวเฮีย เปิดของฟรีก่อนเผื่อได้จากของฟรีนะครับ ยิ่งเราใกล้ปิดเรายิ่งต้องแบบ เปิดของฟรีนะเปิดทีละน้อยๆยิ่งเราใกล้ปิดอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันเกินนะครับเสียดายเพชรกว่าจะหาได้แต่ละเพชร กว่าจะหาได้แต่ละเม็ดกดไป กดไป กดไปรู้สึกว่าตัวนี้มันจะแพ้พวกเนรเทศนะเพราะมันมีโดดตั้งแต่เริ่ม turn เลยใช่ไหมล่ะ อย่าใส่ไพ่ไปนะครับใส่ไพ่ไปมันไม่โดด turn แรกนะ เดี๋ยวเหมือนอีซัมเมอร์นะครับ โอ้เงาไม่มาเลยโอ้แครอทเต็มแล้วเต็มแล้ว ว้าวแลกก่อนแลกก่อนแลกก่อน แลกก่อน แลกก่อนเกินแล้วจ้า อุ้ยขาดอีกใบเดียวไอ้เหี้ยเงาขาดแค่เงาเลยจ้า ขาดแค่เงาเลยเปิดมาดอกนี้ติดให้กูหน่อยสิ ปั๊บเงาไม่มีว่ะ โอ้ไม่มีเงา โอ้โหไม่มีเงา โอ้โหไม่มีเงาไอ้เหี้ยแพ็คสุดท้าย โอ้โหไม่มีเงาไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ในแพ็คฟรีปะวะ แพ็คฟรี แพ็คฟรีไม่มี โอ้เชี่ยเอ้ยอย่าบอกนะหกพันนี่ไม่ได้สักเงาอ่ะ มันก็เกินไปนะเว้ยเราจะสุ่มทีละพันนะครับทีนี้แล้วก็มาเปิดฟรีสุ่มพันเปิดฟรี โอ้โหเงาไม่มา โอ้ไม่มายังอีกเหรอ ไอ้ที่นี่ยังอีกเหรอ โอ้โห กูว่าเพชรกูหมดนี่ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะ โอ้โหมึงเกินไปเปล่าเงา โอ้เงาไม่มา อืม อืมดีจริงๆเห็นบางคนเขาเปิดได้การ์ดเลยอะทำไมผมไม่ไม่ไม่เคย ตั้งแต่เล่นเกมนี้มายังไม่เคยได้อะไรอย่างนั้นเลย เปิดได้ได้การ์ดมาเลยอะ กดไป เงาไม่มา ไม่มา โอ้โหแครอทเต็มแล้ว โอ้โหไม่มากดต่อเลย ขี้เกียจไปนั้นโอ้โหป่าห้าใบเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเผลอแป๊บเดียว โอ้โหเอาจนได้เหี้ยเกม <laughs> เออมาสักทีแม่งเอ้ยล่อกูเกือบหมดหมดหมื่นห้านะครับ เรามีหมื่นแปดใช่ไหมที่แรกเออหมดหมื่นห้าแพ็คนี้ไม่ต้องเปิดนะครับเก็บไว้ ไหนดูซิไอ้เหี้ยได้ยากได้เย็นจริงๆนะมึงอะ มากดไปเลย แล้วเรามาดูลูกบาศก์กันนะครับลูกบาศก์มีอะไรในนี้กดไปเลย อันนี้ก็แลกไปแลกไปเลยเออแลกไปเดี๋ยวกูทำอีกตัวแม่งเลยนะครับ เฮ้ยทำอีกตัวไม่ได้ดีกว่าแลกไปแล้ว โอเคไหนมาดูซิ อัญมณีเดี๋ยวขออ่านอัญมณีก่อนนะ มันดีป่ะอัญมณีเนี่ย อัญมณีก็มีเข้ามาสองอันนะครับก็คือเป็นฝันร้ายกับควบคุมนะควบคุมนี่คืออะไรเมื่อตกแลนด์มาร์คโอกาสเจ็ดสิบ เชิดเหรอเชิดแบบไกอาเหรอ เฮ้ยไอ้เชี่ย อ้าว อัญมณี มันเป็นอัญมณีเฉยๆมันไม่ใช่ costume ใช่ไหม มันไม่ได้เขียนว่า costume เออมันเป็นอัญมณีเฉยๆ costume มันอยู่นี่ไอ้สัตว์ เป็นอัญมณีเฉยๆนะครับ โหมีควบคุมแล้วก็อะไร เมื่อฝ่ายตรงข้ามถึงแลนด์มาร์คจะฝันร้าย เฮ้ยเหมือนจะ เหมือนจะ เก็บไนกี้ได้หรือเปล่าฝันร้ายน่ะ นะครับ แต่คอร์สนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะแต่ผมว่าควบคุมน่าจะมีประโยชน์กว่า ละมั้งนะเออควบคุมน่าจะมีประโยชน์กว่าถ้าใครจะทำนะไหนไปดูดิ แต่มันแปดร้อยมันได้ทั้งได้ทั้งสองคอร์สเอ้ยได้ทั้งสองอัญมณีเลยผมว่ามันโคตรคุ้มเลยนะเว้ย แล้วมันได้การเรียกด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดู เนี่ยคุณซื้ออันหนึ่งอ่ะมันห้าร้อยใช่ป่ะ ซื้อสองอันเนี่ยก็พันพันเอ็ดแล้ว เนี่ยคุณซื้ออันนี้เลยไอ้เชี่ยแปดร้อยเก้าสิบเก้าแถมได้รูนด้วย เออมันดีนะมันดีดีแพ็คนี้ไม่คุ้มไม่รู้จะว่าไงแล้วยังไงคุณกัดฟันซื้อ สองอันไปเลยนะเผื่อเปลี่ยนใจก็จะได้เปลี่ยนคอร์สเปลี่ยนอัญมณีได้นะครับแถมได้รูนมาด้วยกันยอมล้าเนี่ยรูนเนี่ยเออ ส่วนแพ็คนี้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์เจอแน่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ ไปหาเพชรมาก่อน ก็ดีดีมาเดี๋ยวมาเปิด ไอ้ลูกบาศก์ไอ้นั่นก่อน ลูกบาศก์ชมพูมันได้อะไรวะ เออไม่ต้องรอได้อะไรน่ะ โอ้โหนี่นะสิ่งที่ได้ เดี๋ยวนะ ตัวมันต้องใช้อะไรวะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน เอาไว้เลือกครั้งหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าที่ใน ไอ ดี นี้มันมีน้อยผมอาจจะเลือกเป็นหมวกนะหมวกไทเท เพราะแปลนเรามีแล้วเรามีดาบนะครับขัง มันให้อะไรบ้างนะเมื่อกี้นะ โดนเหรอโดนเรามีเอ้ยเลือกหมวกได้หมวกได้ใช้เฮ้ยอ๋อมันเลือกได้หมดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ไม่ได้อ่านกดไปเลยนะครับเลือกได้หมดโถกูเลือกนึกว่าเลือกอันใดอันหนึ่ง เออเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเหี้ยเออ มันเป็นเซต ที่เกมมันให้มาเลยใช่ไหม อ้าวทำไมมันจัดให้ไง อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เซตที่เกมมันให้มาเลยแล้วกันนะครับ เซตที่เกมมันให้มา ก็คือหนึ่ง นะครับสอง สาม สี่เดี๋ยวเซตนี้ไปเล่นก่อนนะเดี๋ยวเซตนี้ไปเล่นก่อนตัวยังไม่อัพนะครับเพราะว่าถ้าอัพเนี่ยมันมีโดนมันมีโดนอยู่แล้วเออเราลองเอาเซตนี้ไปเล่นดูก่อนคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครปิดเท่าไหร่ตัวนี้น่าสนใจไหมลองคอมเมนต์ดูนะครับผมว่าตัวนี้มันมัน มันกลางๆอ่ะมันไม่ได้เก่งแล้วมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้กากนะครับก็พอเล่นได้เอาไปเล่นสนุกขำๆโดดสาบเรียกโดดสาบเรียกเออมันน่าจะสนุกอยู่นะครับก็ใครปิดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวขอไปลองเล่นก่อนนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ